สวัสดีค่ะ Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะพาเพื่อนๆมาทำปั้นสิบกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือการผสมแป้งแล้วก็นวดแป้งตัวที่จะใช้ในการทำปั้นสิบค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะผสมแป้งก่อนนะคะ แป้งที่ใช้อย่างแรกเลยก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ อัตราส่วนนะคะ เพื่อนๆดูได้ที่ช่องคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ให้เพื่อนๆนะคะ หลังจากที่เราผสมแป้งสาลีแล้วก็แป้งข้าวเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีกประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำปูนใสค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ทุกๆคน เดี๋ยวพอเราใส่น้ำปูนใสแล้วน้ำมันพืชเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมานวดแป้งให้เข้ากันจ้า ขั้นตอนการใส่นะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมีสูตรตายตัวแล้วนะแต่ว่ายังไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวใส่ทีละน้อยๆค่ะ เวลาที่เรานวดแป้งอ่ะ เราจะได้นวดให้พอเหมาะกับปริมาณของแป้งแล้วก็ เอ่อ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ texture ของแป้งอะค่ะ ให้มันเหมาะสำหรับการปั้นปั้นสิบค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราปั้นแป้งนะคะ ได้ texture ตามที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับการปั้นนะ เราก็จะเอาพลาสติกแรปนะคะ หรือว่าฝาปิดนะคะ ปิดไว้ก่อน สามสิบ นาทีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาปั้นไส้ของปั้นสิบกันนะคะ วันนี้เองมีสองไส้ด้วยกันนะคะ ไส้แรกก็คือไส้หมูหยองพริกเผาค่ะ ขออนุญาตไม่ทำการ ผัดไส้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเอได้ผัดไส้ทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยไม่มีวิดีโอในการผัดไส้นะคะ เราก็จะปั้นไส้อะให้มันเป็นขนาดพอดีคำค่ะ โดยไส้หมูหยองพริกเผานี้นะคะ เอก็จะใช้เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีหมูหยองค่ะ พริกเผานะคะ แล้วก็กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมพริกไทยโขลกนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ไส้ต่อมานะคะก็จะเป็นไส้สับปะรดกวนค่ะ ซึ่งเอกวนเองนะเพื่อนๆ ในส่วนผสมของไส้สับปะรดกวนนี้นะคะ ก็จะมีเพียงสับปะรดน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าต้องใช้เวลากวนเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้เอกก็จะใช้ ปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดพอคำนะคะ ลักษณะของขนาดของเขาว่าจะเท่าๆกับปลายนิ้วโป้งแค่นั้นเองค่ะ หลังจากพักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาห่อ ปั้นสิบกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำ แป้งนะคะให้เป็นก้อนขนาดชิ้นพอคำไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆตามภาพเลยค่ะ หลังจากที่เราปั้นเป็นก้อนเล็กๆกลมๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อปั้นสิบกันค่ะ เราจะคลึงนะคะ แป้งให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ ตัวรีดแป้งก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เอ๋จะทำเยอะเนาะ ถ้าเรามัวแต่จะมานั่งรีดแป้งนะคะ มันก็จะใช้เวลานาน คลึงเป็นแผ่นบางๆเสร็จแล้วนะคะ เอาไส้ใส่ตรงกลางแล้วก็พับปิดแบบนี้ค่ะ หลังจากที่พับปิดเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะมาจับจีบปั้นสิบนะคะ ก็คือคลิปให้รอบเลยนะคะ คลิปปิดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แล้วก็พับเก็บค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อปั้นสิบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ จนหมดไส้ทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาของปั้นสิบของเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะนำปั้นสิบที่ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปทอดในกระทะค่ะ
ตอนนี้เราปั้นปั้นสิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปทอดปั้นสิบกันค่ะ
ซึ่ง ในการทอดนะคะ เราจะใช้น้ำมันพืชนะคะ นำปั้นสิบลงไปทอดในน้ำมันที่เดือดแล้วก็ปรับเป็นไฟกลางแล้วนะคะ ตอนที่เราเอาลงไปทอดเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งคนนะคะ เพราะว่าตัวปั้นสิบถ้าสมมติว่าโดนตะหลิวโดนอะไรเงี้ยมันอาจจะมีรอยอยู่บนตัวของปั้นสิบได้ เราจะปล่อยให้เขาสุกในระดับหนึ่งก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะหมั่นคนบ่อยๆค่ะ เพื่อให้สีของปั้นสิบนะคะ สุกทั่วเสมอกันทุกตัวค่ะ ถ้าเราไม่คนนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งสีมันจะเข้มกว่าอีกด้านหนึ่งค่ะ สังเกตว่าสีเหลืองสุกสวยแล้วนะคะ เราจะทอดครั้งแรกนะคะ แล้วก็ตักใส่กระชอนขึ้นพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ ในการทอดปั้นสิบนะคะ เราจะทอดสองรอบนะเพื่อนๆ รอบแรกก็คือทอดพอให้สีสวยๆก่อนนะคะ ส่วนรอบที่สองเราจะมาทอดอีกครั้งเพื่อเพิ่มความกรอบของปั้นสิบ แล้วเราก็จะเคลือบ เอ่อ เคลือบปั้นสิบให้มีความมันวาวด้วยค่ะเพื่อนๆสำหรับน้ำที่ใช้ในการเคลือบปั้นสิบนะคะ เอใช้เนยต้มกับน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ใช้เคลือบปั้นสิบค่ะ อันนี้เป็นการทอดครั้งที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดปั้นสิบให้สุกเป็นครั้งที่สองก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการเคลือบค่ะ ตอนนี้ปั้นสิบของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานค่ะ เดี๋ยวเอจะให้เพื่อนๆดูข้างในของเขานะคะ ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตัวนี้เป็นปั้นสิบไส้สับปะรดนะคะ และตัวนี้เป็นปั้นสิบไส้หมูหยองพริกเผาค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทอดแล้วก็พักไว้ให้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุใส่ใส่กล่องกันค่ะ หรือว่าใส่ถุงเพื่อพร้อมจำหน่ายค่ะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ